กรดในท้องของคุณสามารถละลายใบมีดโกนได้โดยไม่ยากเย็นอะไร นกเพนกวินบางตัวสามารถสูงกว่ามนุษย์อย่างเราได้ และคุณอาจสามารถเปลี่ยนเนยถั่วให้เป็นแหวนเพชรสวยๆ เพื่อขอคนรักของคุณแต่งงานได้ ฟังดูบ้าบอเหรอ แต่มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงเหล่านี้เพิ่มเติม และอยากรู้ว่าทำไมแครกเกอร์เค็มๆ ถึงเป็นอันตรายต่อฟันมากกว่าของหวานๆ มาดูกันเลย ที่นอนจะมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ขณะที่เรานอนหลับที่นอนจะดูดซับน้ำมันจากผิวหนัง เหงื่อ และน้ำตา ใช่ น้ำตาจากการนอนร้องไห้ไง สิ่งนี้จะสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบให้กับไรฝุ่น เชื้อรา และแบคทีเรียให้เจริญเติบโตได้ ผ่านไปมากกว่า 5 ปี ที่นอนของคุณอาจสะสมของเหลวที่มาจากร่างกายได้มากถึง 500 ลิตร ผิวหนังที่ตายแล้วก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เพิ่มน้ำหนักให้ที่นอน ด้วยเซลล์ผิวหนัง 1,500,000 เซลล์ที่หลุดออกทุกชั่วโมง สะเก็ดเหล่านี้เกิดการสะสมและกลายเป็นแหล่งรวมตัวของไรฝุ่น โดยเฉลี่ยแล้ว ที่นอนใช้แล้วสามารถเป็นที่อยู่ของสัตว์เหล่านี้ได้ถึง 10 ล้านตัว กาแฟที่ 6 ก็ทำให้ที่นอนของคุณหนักขึ้นได้เช่นกัน ชั้นโฟมในที่นอนจะดักของเหลวทำให้มันมีน้ำหนักเพิ่ม หากคุณรู้จักมิสพิกกี้จาก The Muppets หรือโยดาจาก Star Wars คุณคงจำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันได้ มันยากที่จะเดาว่าคนให้เสียงเป็นคนเดียวกันใช่ไหมล่ะ ก็นะ แฟรงค์ ออส ได้เปิดเผยเรื่องนี้ในการสัมภาษณ์ของเขาเมื่อปี 2021 เริ่มจาก The Muppet Show และ Sesame Street แฟรงค์ทำให้ตัวละครต่างๆ เช่น Miss Piggy Cookie Monster Grover และอีกมากมายมีชีวิตชีวา จากนั้นเขาก็ออกไปผจญภัยในกาแล็กซี่อันไกลโพ้นเมื่อพากย์เสียงโยดา และยังคิดวิธีพูดแบบเอเลี่ยนอันเป็นเอกลักษณ์ด้วย สมมุติว่าคุณตัดสินใจหันมากินอาหารเพื่อสุขภาพ และเริ่มกินแครอทแทนของว่างปกติที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ทันใดนั้นคุณเหลือบมองตัวเองในกระจก และพบว่าผิวของคุณมีโทนสีส้มอ่อนๆ อะไรนะ ใช่ คุณไม่ได้ฝัน เบต้าแคโรทีนทั้งหมดในผลไม้และผักสีส้ม สามารถทำให้ผิวของคุณสว่างขึ้นชั่วคราว แต่ไม่ต้องห่วง เพียงแค่เปลี่ยนของว่างของคุณ แล้วลุคแบบอุมป้าลุมป้าของคุณก็จะจางหายไป บางคนรู้สึกว่ากระเทียมเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก และพวกเขาก็พูดถูก หากต้องการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆ ให้ลองชิมกระเทียมด้วยเท้าของคุณ สมาคมเคมีแห่งสหรัฐอเมริกากล่าวว่ามันเป็นไปได้ ให้หั่นกระเทียมเป็นชิ้น เอามาใส่ถุง ใส่เท้าของคุณเข้าไปข้างใน แล้วก็รอ ต้องขอบคุณสารประกอบที่เรียกว่าอะลิซิน กระเทียมจะเดินทางผ่านผิวหนังไปยังปากและจมูกได้ เด็กที่เป็นฝาแฝดแท้มีความผูกพันเป็นพิเศษ โดยถือเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องและพี่น้องพ่อหรือแม่เดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใครนี้เกิดจากความคล้ายคลึงทางพันธุกรรม โดยสืบทอด DNA ที่คล้ายกันจากพ่อแม่ที่เป็นฝาแฝดแท้ ตามกฎหมายแล้วพวกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ในทางพันธุกรรม พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องพ่อหรือแม่เดียวกันมากกว่า ในความเป็นจริง พวกเขาแชร์ DNA กันประมาณ 25% ซึ่งเป็น2เท่าของปริมาณที่แชร์กันกับลูกพี่ลูกน้องทั่วไป สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมมากกว่าลูกพี่ลูกน้องทั่วไป แต่ไม่ใกล้เคียงเท่ากับพี่น้องแท้ๆหรือฝาแฝดแท้ ชายคนหนึ่งในอเมริกาเอาชีวิตรอดด้วยมันฝรั่งเพียง 20 หัวต่อวันเป็นเวลา 2 เดือน คริส วอยจากคณะกรรมาธิการมันฝรั่งแห่งรัฐวอชิงตันต้องการโชว์ให้เห็นว่ามันฝรั่งไม่ได้เป็นเพียงแค่คาร์โบไฮเดรตปริมาณมาก แต่ว่ามันดีต่อคุณ คุณอาจจะคิดว่าการกินมันฝรั่งเพียงอย่างเดียวอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ 2-3 กิโลกรัม แต่คริสลดน้ำหนักได้ และคอเลสเตอรอลก็ลดลงด้วย อย่างไรก็ตาม ตามทฤษฎีแล้วคุณสามารถรอดได้ด้วยการกินแค่มันฝรั่งและเนย มันฝรั่งเนี่ยไม่ได้เจ๋งแค่บนโลกเท่านั้น แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ยังทำให้มันเจ๋งในอวกาศอีกด้วย พวกมันเป็นพืชชนิดแรกที่เติบโตนอกโลก ในช่วงต้นยุค 90 มีการทดลองเกี่ยวกับการปลูกมันฝรั่งในอวกาศ การศึกษานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทำความเข้าใจว่าสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำส่งผลต่อการเจริญเติบโตของมันฝรั่งอย่างไร มันฝรั่งถูกเลือกเนื่องจากมีความยืดหยุ่นต่อสภาพอากาศที่แตกต่างกัน และความสามารถในการเจริญเติบโตในสภาวะที่โหดร้าย กรดในกระเพาะของเราต้องมีความเป็นกรดสูงเพื่อย่อยอาหารหลากหลายที่เรากิน มันแรงมากจนสามารถละลายโลหะบางชนิดได้เลย อย่างเช่นใบมีดโกนจะละลายในกรดในกระเพาะได้ค่อนข้างเร็ว หลังจาก 24 ชั่วโมง 63% ของพวกมันได้ละลายไปแล้ว ดาบสองคมสามารถพังได้ภายใน 15 ชั่วโมง ในขณะที่ดาบคมเดียวจะเสียหายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง แบตเตอรี่นั้นไม่ได้รับผลกระทบ ส่วนเหรียญเพนนีไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ยังดีที่ท้องของเรามีชั้นป้องกันเมือกและไบคาร์บอเนตเพื่อไม่ให้ทุกอย่างถูกย่อยหายไป เหตุผลที่ตอนเช้าเราสูงกว่าตอนกลางคืน เป็นเพราะหมอนรองกระดูกสันหลังในกระดูกสันหลังของเรา หมอนรองเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นน้ำ และตลอดทั้งวัน พวกมันจะถูกบีบออกจากการที่เรางอตัวและบิดตัว แต่เมื่อเรานอนหลับ กระดูกสันหลังของเราจะมีโอกาสได้ผ่อนคลาย และหมอนรองกระดูกจะดูดซับของเหลวมากขึ้น ทำให้เราสูงขึ้นเล็กน้อยในตอนเช้า นักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของผู้ใหญ่และวัยรุ่นนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมาก ตัวหลักในเกมสมองนี้คือ เยื่อหุ้มสมองส่วนหน้า สมองส่วนนี้จัดการกับเรื่องสำคัญต่างๆ เช่นการตัดสินใจและการควบคุมอารมณ์ตนเอง แต่สมองส่วนนี้ยังไม่โตเต็มที่ จนกว่าคุณจะอายุ 20 เยื่อหุ้มสมองส่วนหน้าของผู้ใหญ่ทำงานอย่างเต็มที่ ซึ่งช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและคิดอย่างละเอียด ในทางกลับกัน วัยรุ่นมีแนวโน้มที่จะปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวกำหนดการตัดสินใจมากกว่า ถ้าวัวยิ้มให้คุณ คุณจะต้องตกใจแน่ พวกมันไม่มีฟันบนหน้าด้วยซ้ำ แต่พวกมันมีแผ่นรองฟันแบบพิเศษที่ช่วยให้เคี้ยวหญ้าได้อย่างมืออาชีพ เมื่อพูดถึงการเคี้ยว พวกมันสามารถเคี้ยวอย่างเป็นระบบแล้วก็เชี่ยวชาญ พวกมันมีฟันหน้าที่แหลมตรงด้านล่างสำหรับตัดหญ้า และมีฟันกรามที่ด้านหลังเพื่อบดหญ้าทั้งหมด ทุกอย่างทำงานได้ราบรื่นเหมือนเครื่องเตรียมอาหารที่มีคุณภาพ นักวิจัยได้ค้นพบนกเพนกวินสายพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 37 ล้านปีก่อน และน่าจะสูงพอๆกับมนุษย์ส่วนใหญ่ นกเพนกวินยักษ์ตัวนี้หรือที่รู้จักกันในชื่อ นกเพนกวินโคลอซัส มีความสูง 2 เมตร เมื่อวัดจากปลายเท้าถึงปลายจะงอยปาก และมีน้ำหนักมากถึง 115 กิโลกรัม เพื่อพูดให้เห็นภาพชัดๆ นกเพนกวินที่ตัวใหญ่ที่สุดในปัจจุบันคือเพนกวินจักรพรรดิมีความสูงเพียง 1.1 เมตร และมีน้ำหนักระหว่าง 23-45 กิโลกรัม นักวิจัยยังพบกระดูกข้อเท้าที่เชื่อมกันที่ยาวที่สุดในบรรดาที่ถูกบันทึกไว้ และชิ้นส่วนกระดูกปีกจากสายพันธุ์โบราณนี้ ด้วยรูปร่างที่ใหญ่กว่า เพนกวินยักษ์เหล่านี้จึงสามารถดำลงไปใต้น้ำเป็นระยะเวลานานกว่าถึง 40 นาทีเพื่อล่าปลา ทุกๆ ปีผู้คนทั่วโลกถ่ายรูปประมาณ 1,800,000 ล้านภาพ นั่นหมายความว่ามีภาพถูกถ่ายประมาณ 57,000 ภาพทุกๆ วินาที หรือมีภาพถูกถ่ายมากถึง 5,000 ล้านภาพในแต่ละวัน ทุกวันนี้ในทุกๆ 2 นาที เราถ่ายรูปมากกว่าที่เคยถ่ายในศตวรรษที่ 19 ทั้งหมดซะอีก ชีส ในสิงคโปร์นักวิจัยได้ให้หุ่นยนต์แมลงสาบลองวิ่งในสภาพแวดล้อมแห้งแล้งเพื่อทดลองภารกิจค้นหาและกู้ภัยในอนาคต ปรากฏว่าทีมแมลงสาบจำนวน 20 ตัวที่พกคอมพิวเตอร์สะพายหลัง สามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มได้ นักวิทยาศาสตร์สามารถควบคุมแมลงสาบได้ด้วยการส่งคำสั่งผ่านคอมสะพายหลัง ต้องขอบคุณอัลกอริทึมใหม่สุดเจ๋งที่พวกเขาคิดขึ้นมา แมลงที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสถานการณ์ภัยพิบัติที่ต้องตามหาผู้รอดชีวิตให้เจอได้ เนยถั่วกับแหวนมั่นมีอะไรเหมือนกันเหรอ พวกมันประกอบด้วยเพชร นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนเนยถั่วให้เป็นเพชร พวกเขาสกัดออกซิเจนจากคาร์บอนไดออกไซด์และได้คาร์บอนมา จากนั้นนำไปอยู่ภายใต้แรงดันที่เข้มข้นจนกลายเป็นเพชรในที่สุด คุกกี้โอริโอที่มีไส้2ชั้นไม่ได้มีไส้2ชั้นเต็มๆ ครูคณิตศาสตร์แดนแอนเดอร์สันได้ชั่งน้ำหนักโอริโอธรรมดา10ชิ้น โอริโอสอดไส้2ชั้น10ชิ้น โอริโอสอดไส้อย่างหนา10ชิ้น และเวเฟอร์5ชิ้น ปรากฏว่าโอริโอสอดไส้2ชั้นมีปริมาณไส้ไม่ถึง2เท่าของโอริโอปกติ ครั้งต่อไปที่คุณงดกินลูกกวาดที่ชอบเพราะกลัวฟันผุ ลองคิดให้ดีอีกทีว่าควรจะกินอะไรแทนพวกมันดี แครกเกอร์เป็นอันตรายต่อฟันมากกว่าน้ำตาลซะอีก สิ่งที่ทำลายเคลือบฟันไม่ใช่น้ำตาลแต่เป็นกรด แครกเกอร์ที่มีความเหนียวจะสร้างกรดขึ้นมา มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีต่อแบคทีเรีย และพวกมันจะกัดกินฟันของคุณ น้ำเป็นสิ่งที่ไม่สามารถบูดได้ แล้วทำไมขวดน้ำถึงมีวันหมดอายุด้วยล่ะ วันหมดอายุของน้ำแร่ไม่ได้หมายถึงน้ำ แต่เกี่ยวกับขวด ซึ่งมันสามารถหมดอายุได้จริงๆ ประเด็นคือเมื่อเวลาผ่านไป สารเคมีบางชนิดจะเริ่มรั่วไหล ซึ่งไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นัก